ครีมตัวนี้เราใช้แล้วอะเราไม่ต้องไปใช้แอปเห็นไหมเราใช้แต่แอปเบลอย่างเดียวเห็นไหมยายปูมันหน้ามันหนกใช้แต่แอปเบลอย่างเดียว หน้าขาวแล้วนะจะบอกให้ขาวแล้วที่มันเป็นดำๆเมื่อก่อนนี่ดำมากแล้วก็เหี่ยวย่นแบบว่าเป็นแห้งก้านนะคะ มันจะแบบว่าหายไปเลยเห็นไหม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  มันจะแบบมันนิ่มนวลนะคะนิ่มนวลฉวนฉไลคนไหนใช้จะรู้ว่ามันนิ่มมันซึมซับเข้าไปในผิวดีมากเลยจะบอกให้จริงๆนะ ไม่ได้โกหกนะนี่เอาแบบว่ารีวิวจริงพูดจริงตามความเป็นจริงนะคะเราเป็นฝ้าเราก็ต้องใจเย็นๆอยากให้ฝ้าเราหายเราก็ใช้ให้เป็นประจำไม่ใช่ซื้อไปชุดเดียวหรือซื้อไปสองชุดโอ๊ยมันไม่ดีมันไม่อันนั้นเราต้องสังเกตหน้าตัวเองสังเกตหน้าตัวเองใช้ไปเรื่อยๆนะคะไม่มีครีมตัวไหนที่ใช้ปุ๊บหายปั๊บไม่มีนะคะเราก็ต้องใช้ให้เป็นประจำนะคะใช้ให้เป็นประจำแล้วก็อย่าไปใช้ตัวอื่นปนใช้ตัวนี้ก็คือตัวนี้อย่าไปใช้ปนกับตัวอื่นนะคะเราจะได้รู้ว่าครีมเขาดีจริงใช้ตัวนี้ ใช้ตัวนี้ไปใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะเลยรู้ว่าครีมเขาดีจริงอย่าไปใช้ตัวอื่นปนเราไม่รู้ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีนะคะถ้าใช้ตัวอื่นปนนะคะถ้าเราใช้ตัวอื่นอยู่ถ้าเราจะใช้ตัวนี้เราก็เลิกใช้ตัวนั้นไปเลยแต่ถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้เราก็ใช้ตัวอื่นไปเลยไม่เป็นไรค่ะนะคะแนะนำอย่างแบบว่า เอาให้แบบว่าจริงๆจังๆให้ถูกวิธีไปเลยนะคะไม่โกหกมดเท็จไม่โกงกันนะคะมันบีบบอกตัวนี้ มันกับฉีดยาเลยนะเห็นไหมมันก็จะค่อยๆปูดออกมาเห็นไหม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 มันเลิศค่ะตัวที่สองมันเป็นครีมน้ำนมครีมแบบว่า ให้ทำให้หน้าเนียนหน้าสวยหน้าใสหน้าเด้ง อายุอ่อนลง10 ปีเพื่อนว่าอย่างนั้นอุ้ยไม่ใช่อายุแก่อยู่แต่ว่าหน้าอ่อนลง10 ปีเพื่อนว่าอย่างนั้นนะคะครีมตัวเนี้ยใช้ได้แฟนคลับบอกว่ายายทำไมเป็นฝ้าล่ะ ใช้ได้ไหมใช้ได้ ใช้ได้จริงๆถ้าไม่เป็นฝ้าใช้ได้ ไม่ใช่เฉพาะคนที่เป็นฝ้า คนที่ไม่เป็นฝ้าก็ใช้ได้ใช้แล้วหน้าเนียนหน้าตึงหน้าสวยหน้าใสนะคะเนี่ยใกล้แล้วเนี่ยแฟนคลับบอกเอาใกล้ๆเนี่ยใกล้แล้วไม่รู้จะใกล้ยังไงนะถ้าใกล้เกินไปกว่านี้มันก็ทาไม่ได้มือมันจะจุ อะไรเขาเรียกอะไรมือมันจะจุ กล้องมันก็จะทาไม่ได้ใช่ไหมมันก็จะเคียงใช่ไหมเห็นไหมเนี่ยมันเริ่มขาวเริ่มใสเริ่มเปิดแล้วนะถ้าคนไหนอยากรู้จริงๆนะไปดูคลิปแรกๆที่ยายชมพูรีวิวนะ คนละอย่างเลยหน้าน่ะหน้าตอนแรกกับตอนนี้มันคนละเรื่องกันเลยนะจะบอกให้นี่เห็นไหม เนี่ยที่เราเป็นฝ้าเนี่ยมันก็จะค่อยๆจางออก มีแฟนคลับหลายคนถามมายายราคาเท่าไหร่บอกหน่อย อยากทราบราคาอยากทราบรายละเอียดแอดมาหายายชมพูนะค่ะแอดมาเลยค่ะมันมีหลายราคาให้เลือก มันมีหลายราคาให้เลือกนะคะ แล้วแต่ชุดเราจะสั่งมันมีเป็นชุดมันมีหลายราคาให้เลือก ถ้าคนไหนอยากได้สนใจจริงๆส่งแทรกมาหายายชมพูเนี่ยส่งแทรกมาใน message เลยเนี่ยส่ง message มาเลยนะคะน่ะ ในชมพูแสงจันทร์เฟซบุ๊กชมพูแสงจันทร์เพจยายชมพูพากินพาเที่ยวน่ะส่งแทรกส่ง message มาเลยนะคะถ้าคนไหนอยากสวยอยากใสอ่ะ เราแบบว่า ดูแลผิวตอนนี้ตั้งแต่40 up 50ยังไม่สายนะคะ ยังไม่สายเกินไปจริงๆนะจะบอกให้นี่ หน้าเริ่มใสแล้ว จริงๆ ใช้ได้3 อาทิตย์นะไหมเนี่ยตรงเนี้ยที่ฝ้าเมื่อก่อนนี่ดำพืดเลยเนี่ยดำพืดเลยเมื่อก่อนดำพืดเลยเห็นไหมเดี๋ยวนี้มันใสแล้วมันใสขึ้นจริงๆนะจะบอกให้นะ เนี่ย ถ้าไม่เชื่อนะไปดูคลิปแรกๆที่ยายภูรีวิวแรกๆเลยนะแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับตอนนี้ มันคนละเรื่องกันเลยนะมันแตกต่างกันมากเลยจะบอกให้เนี่ย มันมั่นหน้ามั่นโหนก มันหน้ามันโหนกผัวรักผัวหลงถ้าคนไหนอยากผัวรักผัวหลงอยากเมียรักเมียหลง add ไลน์มาเลยนะไม่เป็นสิวไม่เป็นฝ้าก็ใช้ได้ มีแฟนคลับบอกยายเนี่ยเป็นสิวน่ะเป็นสิวเยอะมากใช้ได้นะหูใช้ได้ค่ะใช้ได้เป็นสิวนะสิวหายเลยนะจะบอกให้ จริงๆนะไม่ได้โกหกคนไหนอยู่ต่างประเทศน่ะต่างประเทศที่หาครีมที่แบบว่าหาครีมที่มันไม่ถูกกับผิวเรานะคนที่อยู่ต่างประเทศนะพูดเรื่องจริงนะหาครีมที่ถูกกับผิวยากมากเราต้องใช้ของเอเชีย ใช้ของไทยใช้ของเอเชียมันถึงจะถูกกับผิวไทยๆของเราใช่ไหมเพราะว่าของพวกฝรั่งอ่ะมันไม่ถูกกับผิวเราหรอกจริงๆส่วนน้อยมากที่ใช้แบบถูกกับผิวตัวเองแต่ส่วนมากนี่ 90% 99% เลยอ่ะใช้ของต่างประเทศไม่ถูกกับผิวเราเชื่อไหม เราต้องใช้ของเนี่ยของไทยไทยช่วยไทยไทยอุดหนุนไทยถ้ารักไทยไหมแล้วทีนี้มันก็จะเข้ากับผิวเรามันถูกกับผิวเรามันก็จะทำให้หน้าเราเนียนเราใสเห็นไหมหน้าเนียนพูดใสแล้ว จริงๆนะจะบอกให้แล้วเราใช้ตัวนี้นะ มันแบบว่าถ้าเราจะแต่งหน้าหรือทาครีมกันแดดเนี่ยมันเนียนเข้าไปเลยมันจะไม่เป็นจุดเป็นกระด่างกระเด้ากระเด้ากระเด้งเนี่ยมันจะมีตีนกบตีนเขียดตีนผัวอยู่ในเนี้ยเนี่ยมันก็จะค่อยๆหายไปถ้าเราใช้ครีมตัวเนี้ยเนี่ยใช้เป็นประจำนะเห็นไหมหน้ายายชมพูใสเป้งๆแล้วนะจะบอกให้หน้าสด หน้าสดไม่ต้องใช้แอปไม่ต้องใช้อะไรเลยเพราะเรามั่นใจไงเรามั่นใจเพราะเราใช้มีครีมดีไงเรามีของดีเราเจอของดีเราก็ต้องรีบคว้าไว้ ขนาดแฟนคลับอยู่เมลเบิร์นอยู่เนี่ยอยู่ทางแถวซิดนีย์ทางแถวอเมริกาทางเยอรมนีเนี่ยสั่งไปแล้วครั้งหนึ่งใช้ยังไม่หมดเลยสั่งมาอีกแล้วกลัวใช้ไม่ทัน <laughs> จริงๆนะสั่งมาอีกแล้ว กลัวใช้ไม่ทัน จริงๆเนี่ยยายภูรีวิวครีมเสร็จยายภูก็จะกินข้าวเที่ยงแล้วยายภูก็จะไปส่งของ คนไหนสนใจครีมนะอยู่แถวไหนทิศไหนนะบอกยายภูมานะว่าอยู่เมืองไทยอยู่ ซิดนีย์อยู่เมลเบิร์นอยู่เพิร์ธอยู่ ทางอเมริกาอยู่เยอรมนีอยู่อังกฤษอยู่ทางยุโรปบอกด้วยนะคะสั่งครีมยายภูยายภูจะได้ ส่งให้ไปถูกนะคะเห็นไหมเลิศสแมนแตนเลยค่ะนี่เห็นไหมหน้าสดมันนิ่มมากเลยอยากให้แฟนคลับอยากให้ทุกคนมาจับหน้ายายภูมันนิ่มมากเลยมันแบบว่ามันออร่ามากเลยเห็นไหม ถึงฝ้ามันออกยังไม่หมดเพราะว่าเราเพิ่งใช้ได้3 อาทิตย์เอง มันไม่แสบหน้าแล้วก็ไม่แพ้ไม่ขึ้นผื่น ไม่ระคายเคืองผิว จริงๆนะคะไม่ระคายเคืองผิวไม่แพ้ไม่ขึ้นผื่นมันจะแบบว่าซึมซับเข้าไปหน้าเราดีมากเลยซึมซับเข้าไปหน้าเราแบบว่ามันสุดยอดอลังการเลยจริงๆไหม จริงๆนะ มันทำให้หน้าเราเนียนเต่งตึง